อืมป่าเพิ่นไปหามาเด้อค่ะพี่น้อง กินเด้อค่ะ กินนั้นเบิร์ดเด้อค่ะ
กินข้าวหัวใจลงไป
เออ หามาแล้วกินเด้อค่ะ
ขิงเนาะ
มีแต่ปลาเค็งหน่อย
ได้เออที่ยังก่อนหากินเป็นเลยตัวนี้
มีแต่ปลาเค็งหน่อย
ตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง
หากินเป็นตัวนี้
แต่กูน่าไปหาได้
บ่ทุกบ่บ่อดบ่อยากบ่หากินเป็นตัวนี้บ่อดตายหรอกหากินเป็นตัวนี้
อืม
ลุงขัดย่าง
ไอ้บ่หล่อดอกแต่ไอ้หากินหมา
พ่อ
เออ นั่น ว่ากับเป็น
เขาขึ้นเบิดสรุป
พอคิวอ่ะ
ตัวเองมองเห็นแค่แวบแวบ
เออ
แวบเดียวจริงๆ
กูจะปวดก่อนนะ
แต่มันชัดมาก มันระบุไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่รู้สึกได้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองมอง
รู้เลย
รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นนั้นมีแขนมี
จ้าจ้าจ้า
มีแขน มีแขนมีขาเหมือนคนทุกอย่างทายเลยพับกระจกหลัง ขึ้นแล้วตั้งสติพอขับไปถึงหน้าเซเว่นทายเลยเลี้ยวรถ จอดไป
เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวโค้ด
ปานเสียให้เฮาย่านเจ้าของหัวหลอก อืม
เป็นไงแล้วก็
ว่าจะกินแล้วยังดี
เหนื่อยเหนื่อย
เอาอันมันจบ
แล้วลง
มันจบอีกโดน
แล้วลงจากรถไปแบบตัวสั่นๆ เข้าไปในเซเว่นยืนหันมามองกระจก
เดี๋ยวมันหยุด
กูจะไม่เป็นเลี้ยงคักเนาะ
นี่ว่ามันเขียนได้หลายแต่สนิ
ทายจึงตัดสินใจ
คิวมี
ขับรถไปที่พักโดยไม่ใช่
ที่โบยืมเลย
โดยไม่ใช้เส้นทางเดิม
เดี๋ยวไม่ใช่ใส่
แต่ ทีนี้ตั้งสติแล้วพูดกับตัวเองเลยว่า จะไม่หันไปมอง
ยืมหน่อย
หลังกระจกรถอีก จนกว่าที่จะถึงที่พักสุดท้ายก็ขับรถ แล้วกลับมาถึงที่พักแบบหัวใจเต้นแรงสุด
เราหมายความว่าอย่าป่าไป
เอาบอกด้วยเนี่ยอธิบายสู้ฟังคืออย่าง
เว้าเรื่องเว้าเรื่องผีแล้วบัดทีนี้ก็ได้สิเจอแล้ว
เห็นพี่หลอก
ๆแมนยูยูในกระจก
บ่เห็นหลายทอนลุงเอกดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงบอกสู้ฟัง
โอเค
เดี๋ยวลุงสิ
หน่อยเดียว
เดี๋ยวลุงสิพูดเดี๋ยวลุงก็มาอ่าน
ไม่ไม่
นี่
ลุงเล่า
บ้านหลังนี่แหละ พี่หลอกอะไร
ช่วยด้วยมีคนอ้อน มีคนไม่หลับไม่นอน
มันเป็นห่วงแม่
เฮ้ย มาหน่อย
เล่นเบิดมือเท่าคำ อาบน้ำนะเด้อ
วันนี้อาบสองรอบ
เออ อาบน้ำแล้วนะคะ
ใหม่ๆเนาะจากเก่าๆเนาะแล้วพี่เนาะอืมเกือบเป็นปุย
เป็นจังใดอาบน้ำหนาวแห้งบ่
อาบน้ำสองวันนะเอ้ยสองครั้งนะคะ
เตี้ย
กั้นใจอาบเอากันหนาวมาก
หนาวมาก
ไอ้คิว
คิวล้างปากปาก
วันนี้ป้าบัวกับมันป้าออนเพิ่นมาหาได้อค่ะพี่น้อง
จริง เอาพี่ทัศน์กับพี่เค้กไปไหน
ทำไง
รีวิวแบบไม่อวย
เออ เป็นยังไงดูหน้า
เดี๋ยวชาให้พี่ทัศน์กับพี่เค้กอ่ะ
ผู้ใดขายซ่าชาไทย
ไอ้ายชาครัวนัท
อร่อยไหม
อร่อยก็ได้
วันมันเดอะเบสอยู่นะอร่อยไหม
อร่อยไหมหอมไหม
เอาดี
อร่อย อร่อยมาก
ๆกิโอปากเบาๆน้ำเลย
อร่อยที่สุดในโลกเลย อืมเพื่อน
จริงจังดูมันจีเฮียใจเห็นบ่อยมันเฮียใจ
เนี่ยเดี๋ยว ไม่ได้สัก ไม่ได้สักเอง.